โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dead Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมามาเล่นเกม Undertale วี เอส การ์ตูนต่างๆนะครับผม ผมไม่รู้จักชื่อเกมนี้นะครับผม แต่ผมชอบเกมนี้นะครับผม ชอบยังไงนะครับ คือผมเป็นคนที่ชอบแซนนะครับผม มันก็มีแซนอยู่นะครับผมเนี่ยครับ ก็มีแซนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นแซนนะครับผม นั้นผมเอาเออตัวนี้มาทดลองนะครับไซตามะ skill ก็ไม่ต้องสนใจนะครับผม นั้นนั้นเราไปดู skill ของแซนกันนะครับผม ผมคือแซนจะเดินเดินช้ามากๆเลยนะครับผมแค่เดินแบบนี้นะครับผม การตีก็คือถ้ากดดาบมันจะใช้กระดูกนะครับผม ทุกท่านครับ ถ้าถ้ากระดูกกระดูกหมดแบบ แบบถ้าเราใช้กระดูกหมดแล้วคือโดนตีคือเราตายเลยนะครับผม แล้วแล้วพอเราใช้กระดูกหมดใช่ไหมครับ มันมันก็จะจะวิ่งเร็วทันทีเลยนะครับผมเพื่อให้เราเก็บกระดูก ดูนะครับ แต่ถ้ากระดูกหมดแล้วเราคิดว่าไม่ทัน แต่ถ้าตรงข้างบนนี้ เนี่ยกด กด เออ มีเต็มสามนะครับผมก็กดขึ้นแล้วก็กดท่าไม้ตายนะครับผมกลมๆสีเหลืองๆนี่เพื่อ เพื่อเพิ่มนั้นนะครับผมท่าไม้ตายธรรมดาก็แบบนี้นะครับผมท่านี้เราจะได้เจอตอนเริ่มเกมเลยนะครับผมซึ่งไซตามะโดนแล้วไม่ระคายระคายเคืองเลยนะครับผม โดนแค่ไปนิดเดียวเองครับ แต่เราจะเหลือแค่กระดูกเดียวนะครับผม คือโดนการโจมตีได้แค่การโจมตีเดียวนะครับผมคือคันคุณก็กดปุ่มสีแดงเป็นกระโดด กดสีเขียวเป็นโจมตีธรรมดา กดสีฟ้าก็คือการยิง Gaster Blaster นะครับผม ผมและผมชอบแซนมากๆเลยนะครับผม คือแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคือเออเห็นรูปสีเหลืองไหมครับ เนี่ยเหลืองๆนี่ก็คือการ การเคลื่อนที่แบบรวดเร็ว คือถ้าเรากดทีเดียวคือไปแบบเนี้ย เนี้ยคือมันจะขี่กระดูกให้เลยนะครับผมแต่แต่ถ้าเราเดินไปทางเลี้ยวแบบปุ๊บมันก็จะเดินไปเดินธรรมดาเลยนะครับผม ผมแล้วท่าไม้ตายก็คือทำแบบนี้นะครับผมคือกดลงแล้วก็กดท่าไม้ตายนะครับผม ก็จะได้ ได้เป็นถ้าถ้าไม้ตายแบบนี้นะครับผมซึ่งแรงมาก แต่ไซตามะมันไม่เป็นไรเลยนะครับผม คือกดตรงนี้คืออะไรนะครับ กดตรงนี้คือเป็นอมตะนะครับผม ผมชั่วคราวนะครับผมแต่แซนกดแล้วไม่เป็นอะไรนะครับผม ผมแล้ว แล้วถ้าเราเรากดเดินแล้วก็กดหัวหัวใจใจเออมันไม่ใช่ปุ่มนี้นะครับผมเนี่ย อืม มัน ต้องกด อืม อ๋อ นี่ไงครับ นี่ มันก็จะเป็นท่าควบคุมหัวใจนะครับผม ถ้าเรากดขึ้นบนแล้วก็กดหัวใจคือจะเป็นการยกศัตรูขึ้นลงนะครับผม คือมันใช้กระดูกเยอะมากเลยนะครับผมการยกศัตรูขึ้นเนี่ยแหละครับผม ถ้ากดลง ลงก็คือการในการเป็นการยกศัตรูลงนะครับผม เดี๋ยวผมใช้ นี่จะมีทางขึ้นบนนะครับผม แล้วพอเรากดขึ้น กดขึ้นแล้วก็กดดาวกระจายมันก็จะเป็นการยกศัตรูขึ้นไปข้างบน บนแล้ว เดี๋ยวถ้าเรากดลงล่างแล้วเราก็กดท่าไม้ตายก็เป็นแบบนี้นะครับผมท่าไม้ตายที่ผมทำถ้าถ้าเรากดลงล่าง แล้วผมกดผิดแล้ว ถ้ากดลงล่างมันก็จะเป็น แล้วก็ดาวกระจาย ใจมันจะเป็นแบบนี้ครับผม ก่อนนะโอเค มันก็จะกลายเป็นการเลื่อนลงนะครับผมทีนี้ก็จบการฝึกสอนไปแล้วนะครับผม แต่เราจะไม่จบแค่การฝึกสอนนะครับผมเราจะจบ จบได้ยังไงกันเพิ่งไปผ่านไปสี่นาทีผมจะไปเล่นผ่านด่านนะครับผม โดยใช้แซนนะครับผมตัวที่ผมชอบมากที่สุดและผมฝึกมันหนักมาก ในการโจมในการเล่นนะครับผม โอ้โอ้โอ้ไป คิดว่าเกมนี้ทำไมมัน จบเร็ว อุ๊บล็อกได้ ไม่ตาย อืมอืม อุ๊คาถาตด คาถาตดตดประจำนารูโตะ อืม ชนะแล้วนะครับผม แบบง่ายดายเลยนะครับผม บาทู เอออืมอืมอืม เฮ้ย เฮ้ย อืม ตูม โอเคชนะชนะอีกแล้วนะครับผม รอบต่อไปสู้กับกาอาระนะครับผมจากเรื่องนารูโตะ ใครก็คงรู้แล้วนะครับผม ถ้าใครถามถามว่า ได้ ได้เกมนี้มาจากอะไรผมได้มาจากลิงก์นะครับผม อืมอืม อืม อืมอืม โอ้โอ้ เย่นะครับผม ตาย คือผมผมจะบอกให้นะครับถ้าเราใช้ท่าไม้ตายใจสุดของเซนเซนคือเราจะเสียกระดูกไปหมดเลยนะครับผม คือระวังด้วยนะครับผม การใช้คาถาสเลิฟคิว ชนะ เดี๋ยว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  ตอนที่สามมาแล้วนะครับผม คือถ้าใครได้เป็นไซส์นี่แหละครับต้องรีบรีบรีบเก็บโครงกระดูกให้เร็วที่สุดเลยนะครับผม อุป้องกัน ผู้ใช้คาถาเซเลบคิว อู้อู้หยุดได้แล้วโอ้ ปืบอืมวะ อืมอืม ไปอีกสิบเก้าวิจะจบแมตช์นี้นะครับผม ผู้ใช้คาถาเซเลบคิวหยุดเดี๋ยวนี้ อืม ไม่นะ โอเคชนะนะครับผมภายในห้าวินะครับผมถ้าเวลาหมดก็คือแพ้เลยนะครับผม มูตัวมันนี้โกงมากเลยนะครับ skill warp อู้โกง โกงเปิดมาก็ใช้ท่าไม้แต่ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ตอนนี้ผมเคยสู้แล้วครับผมก็แพ้มันนะครับผมเพราะว่าความโกงของมันนี่แหละ โซเพราะว่าท่าโซอยู่ของมันนี่แหละ ที่มันพูดว่าโซอยู่คือใช้ท่า จุด จุดเทพเจ้าโซอยู่ นี่นะครับมันวาร์ป ทีนี้ผมจะมาแก้มือกับมันนะครับผม แต่ต่อไปก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม อู้อู้อู้ อู้คาถาคาถาไฟ คาถาไฟเงาเรียนแบบ ปูปูปูมปูมบล็อกได้นะครับผม โอ้ปูม อืมอืม โอเคชนะนะครับผมผมแก้แก้แค้นมันได้แล้วนะครับผม ต่อไปสู้กับใครผมก็ไม่รู้นะครับผม ผมไม่รู้จักตัวละครนี้อ๋อ ซาสึเกะนะครับผม ร่างที่ใช้เออ ร่าง ได้แล้วนะครับผมโอ้โอ้โกงมาก รู้โกงตั้งแต่ตอนเริ่มใช้ skill แล้วนะครับผม โอ้โอ้ แต่แซนก็สายโกงอีกแบบหนึ่งนะครับผม อู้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  อืม โอเคชนะเลยนะครับผม ข้ารู้รู้ว่าเจ้าไม่มีพลังเยอะขนาดนั้น ด้วยด้วย มาเออกระดูกหมดแล้วครับผม เนี่ยครับสเก็ตเต็ปการเล่นแซนของผมอืม คือพอกระดูกหมดคือกลับกลับไปเอากระดูกนะครับผมมันก็มาตีต่อส step โอ้เฮ้ย step ซ้าย เมื่อกี้เกือบตายแล้วนะครับผม อืม ชนะอย่างง่ายดายนะครับผม คือไม่ง่ายได้หรอกครับ <laughs> อยากสุ่มให้ได้ไซตามะ แค่ไซตามะผม ผมก็รู้สึกจะไม่ไหวแล้ว อู้ คาถาอีกา อู้คาถาบล็อกคาถาบล็อกมันมีด้วยเลย คนถามว่าแซนบล็อกได้ไหมแซนบล็อกไม่ได้นะครับผม คิดว่าแซนบล็อกได้ไหมล่ะ อุ้ยหยุดปล่อยหยุดปล่อยนกออกเดินเพ่นพ่านสาธารณะได้แล้ว ไออิทาจิ อิทาจิ ข้าไปดูมา แกไม่ใช่พระเอกเลยด้วยซ้ำ โอเคครับท่าไม้ปิดท้ายด้วยท่าไม้ตาย ตูม กูเริ่มมาเปิดเปิดมาต้องรีบหากระดูกเลยนะครับผมถ้าเราใช้กระดูกในตาแรกจบมันจะไม่มามา มา มาให้ในตาที่สองนะครับเราต้องไปเดินเก็บเอง โอ้โอ้ โอ้คาถา โอ้คาถาเออเออเออโอ้คาถาเรียกนกโอ้มั่วมาก โอ้มันบล็อก โอ้คาถาเรียกหลุดคาถาเรียกนกได้แล้ว โอ้เทพนก ผมแพ้เลยแล้วนะครับผม เพราะว่ายังไงเซนก็ต้องเลือดน้อยกว่านะครับผม มัน อืมนี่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 ให้ตายเถอะ เป็นบ้าอะไรเนี่ย โอ้คาถา อูม อ้าวแล้วผมจะทำยังไงดี มัน ผมแพ้มันอีกแล้ว เฮ้ย อย่า มันมีท่าโกงครับ ไม่ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำ สำหรับเกมนี้นะครับผมถ้าใครอยากให้ทำเกมนี้ต่อ ต่ออีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วใครมาใหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ดูคลิปเราให้จัดเต็มไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ